สวัสดีครับคุณผู้ชมผมทนายสมาร์ทครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเวลาที่เกิดคดีอาญาขึ้นบางคดีเจ้าทุกข์ไม่ติดใจเอาความแล้วแต่ตำรวจก็ยังต้องดำเนินคดีต่อบางคดีเจ้าทุกข์อยากจะเอาเรื่องแต่ว่าไม่ได้แจ้งความร้องทุกข์ตำรวจก็ไม่ยอมดำเนินคดีเป็นเพราะอะไรหรือบางทีตำรวจก็รู้ก็เห็นนะครับว่ามีคดีเกิดขึ้นแล้วแต่ตำรวจไม่ยอมดำเนินคดีที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่ากฎหมายนั้นแบ่งประเภทของความผิดออกเป็นสองประเภทก็คือว่าเป็นความผิดต่อแผ่นดินกับเป็นความผิดต่อส่วนตัวหรือบางทีนักกฎหมายเขาก็จะเรียกว่าคดีที่ยอมความได้กับยอมความไม่ได้ทีนี้ทั้งสองอย่างมันแตกต่างกันอย่างไรคดีที่ยอมความไม่ได้นะครับเป็นคดีที่มีผลกระทบต่อส่วนรวมส่วนถ้าความผิดใดที่มีผลกระทบเฉพาะส่วนตัวกฎหมายถึงจะยอมให้ยอมความได้คดีที่ยอมความไม่ได้ก็เช่นคดีลักทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์วิ่งราวทรัพย์อะไรประมาณนี้นะครับส่วนคดีที่ยอมความได้ก็เช่นคดียักยอกคดีฉ้อโกงหรือคดีหมิ่นประมาททีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าคดีไหนยอมความได้หรือยอมความไม่ได้ในประมวลกฎหมายอาญานะครับจะมีเขียนเอาไว้เลยว่าคดีประเภทใดที่สามารถยอมความได้บางครั้งคดีในลักษณะเดียวกันอาจจะมีทั้งยอมความได้และยอมความไม่ได้เช่นคดีบุกรุกถ้าบุกรุกในตอนกลางวันยอมความได้แต่ถ้าบุกรุกในเวลากลางคืนยอมความไม่ได้คดีที่ยอมความได้มีผลให้เจ้าทุกข์จะต้องปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนดก่อนตำรวจถึงจะดำเนินคดีให้ได้ก็คือว่ามีข้อกำหนดว่าจะต้องไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียก่อนและคนที่จะต้องไปร้องทุกข์ก็คือจะต้องเป็นผู้เสียหายโดยเฉพาะเท่านั้นถ้าบุคคลอื่นไปแจ้งความร้องทุกข์จะไม่ถือว่าเป็นคำร้องทุกข์ตำรวจก็ดำเนินคดีไม่ได้ซึ่งมันจะต่างจากคดีที่ยอมความไม่ได้คดีที่ยอมความไม่ได้ไม่มีใครไปร้องทุกข์ตำรวจก็ดำเนินคดีได้ตำรวจทราบเองตำรวจก็ดำเนินคดีได้ส่วนอายุความนะครับอายุความที่จะต้องไปดำเนินการร้องทุกข์นั้นกฎหมายกำหนดว่า จะต้องไปแจ้งความร้องทุกข์ภายในสามเดือนนับตั้งแต่วันที่รู้ว่ามีการกระทำความผิดหากคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ